สวัสดีค่ะ พบกับ THANYARAT CHANNEL เช่นเคยค่ะ วันนี้มีข่าวสารดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ กู้เงินผ่านออนไลน์ครบจบในแอปเดียว กู้เงินผ่านแอปทุกขั้นตอนปลอดภัยแน่นอนรู้ผลไวรับเงินภายใน 24 ชั่วโมง วันนี้จะมารีวิวทั้งวิธี ขั้นตอนโหลดแอปพลิเคชัน และขั้นตอนการลงทะเบียน ที่นี่มีคำตอบค่ะสำหรับแอป ทันเด้อ เป็นสินเชื่อในระบบถูกกฎหมายได้รับเงินจริง ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัท SCB Uppercard อยู่ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์ ให้บริการสินเชื่อภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ แอปเงิน ทันเด้อ นะคะ จะรองรับอยู่ 2 ระบบ 1 Android 2 iOS ค่ะ 5 ขั้นตอนตั้งแต่วิธีการติดตั้งจนถึงวิธีการลงทะเบียนการใช้แอปนะคะ เราไปดูวิธีขั้นตอนที่ 1 กันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ดาวน์โหลดแอป ปัจจุบันแอปเงิน ทันเด้อ รองรับ 2 ระบบ Android แล้วก็ iOS ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ลงทะเบียนใช้แอปเงิน ทันเด้อ ค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ได้แก่ 1 บัตรประจำตัวประชาชนผู้กู้ 2 เบอร์โทรศัพท์ของผู้กู้เพื่อรับรหัส OTP ค่ะ เราสามารถดูขั้นตอนวิธีต่างๆ ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ เมื่อโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาลงทะเบียนการใช้งานแอปค่ะ 1. กดปุ่มเข้าสู่ระบบหรือสมัครใช้บริการ 2. กรอกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ 3. ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ด้วยรหัส OTP ค่ะ 4. ถ่ายภาพพร้อมบัตรประชาชนค่ะ 5. ตั้งค่ารหัสพินเพื่อเข้าใช้งานค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลยื่นขอสินเชื่อ สิ่งที่ต้องใช้ได้แก่ statement ย้อนหลัง 6 เดือน 8 ธนาคารที่รองรับมีดังนี้ค่ะ 1. กสิกรไทย 2. กรุงไทย 3. กรุงศรี 4. ทหารไทย 5. ไทยพาณิชย์ 6 ออมสิน 7 ธกส และ 8 ธอส.ค่ะสำหรับขั้นตอนยื่นขอสินเชื่อค่ะ 1. เข้าสู่หน้าหลักของแอป 2. กรอกอีเมลของคุณเพื่อรับรหัส OTP หากไม่ทราบกดปุ่มติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ 3. กรอกจำนวนเงินที่ต้องการยื่นขอสินเชื่อ 4. ส่งข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วกดปุ่มส่งข้อมูลขอสินเชื่อค่ะ 5. ส่งข้อมูลสำเร็จรอผลการพิจารณาตามที่แอปแจ้งค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ทำสัญญาและรับเงินสินเชื่อ กดทำสัญญาผ่านแอป ทันเด้อ ท่านจะได้รับเงินภายใน 24 ชั่วโมง หลังทำสัญญา ท่านสามารถดูขั้นตอนการทำสัญญาสินเชื่อได้ดังนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนรับผลอนุมัติและทำสัญญาค่ะ 1. กดทำสัญญาสินเชื่อหลังได้รับอนุมัติ 2. กรอกจำนวนเงินที่คุณต้องการทำสัญญาค่ะ 3. เลือกรูปแบบผ่อนชำระ 4. เลือกบัญชีที่จะใช้รับเงินค่ะ 5. กดปุ่มส่งข้อมูลเพื่อรับสินเชื่อ 6. สำเร็จรอเงินเข้าบัญชีภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ชำระค่างวดสินเชื่อเงินตั้งมี 2 วิธีค่ะ 1. ชำระผ่าน SCB Easy App 2. ชำระผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านธนาคารอื่น ๆ ค่ะ ส่วนเอกสารใบแจ้งหนี้ของท่านนะคะ จะถูกส่งผ่านอีเมล วิธีที่ 1 ชำระผ่าน SCB Easy App ค่ะ กดปุ่มชำระผ่าน SCB Easy App แอปจะขึ้นหน้าชำระ กรอกจำนวนเงินที่ต้องการชำระ กดยืนยันค่ะ วิธีที่ 2 ชำระผ่านแอปพลิเคชัน ผ่านธนาคารอื่น ๆ ชำระผ่าน QR Code กดขอปุ่ม QR Code และบันทึกลงในโทรศัพท์มือถือ เปิดแอปธนาคารที่ต้องการใช้ชำระค่างวด และสแกนจ่ายผ่านได้ทันทีค่ะ แอปเงินทันเดอร์จะมีทั้งหมด 3 สินเชื่อให้กู้ด้วยกันค่ะ 1. สินเชื่อตั้งหลักเป็นสินเชื่อเงินสด 2. สินเชื่อเปกันเดอร์เป็นสินเชื่อผ่อนของ 3. สินเชื่อตั้งหลักให้เพิ่ม เรามาดูคุณสมบัติการยื่นกู้สินเชื่อต่างๆกันค่ะ สินเชื่อตั้งหลักเป็นสินเชื่อเงินสดนะคะ วงเงินกู้อยู่ที่ 50,000 บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 15 เดือน อนุมัติไวภายใน 15 นาทีนะคะ รับเงินสดภายใน 24 ชั่วโมง ส่วนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.75% ต่อเดือนหรือ 33% ต่อปีค่ะ สำหรับคุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อนะคะ 1. สัญชาติไทยอายุ 20-65 ปี 2. อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า และบุคคลที่มีรายได้เป็นประจำค่ะ สำหรับข้อมูลใช้ขอสินเชื่อนะคะ จะมีดังนี้ 1. ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน 2. สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือน รองรับ 8 ธนาคารได้แก่ กสิกรไทย กรุงไทย กรุงศรี ทหารไทย ไทยพาณิชย์ ธกส ธอส และออมสินค่ะ 2. สินเชื่อเปกันเดอร์เป็นสินเชื่อผ่อนของ วงเงินกู้สูงสุด 40,000 บาท ผ่อนได้นานถึง 12 เดือน สั่งซื้อสินค้ากับร้านค้าเปกันเดอร์ จ่ายด้วยเปกันเดอร์จากลิงก์หรือ QR Code ที่ร้านค้าให้สแกน ผ่อนชำระค่างวดผ่านแอป Thunder สำหรับดอกเบี้ยนะคะจะอยู่ที่ 2.09% ต่อเดือน หรือ 25% ต่อปีค่ะ สำหรับคุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อนะคะ 1. สัญชาติไทยอายุ 20-65 ปี 2. อาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้า และบุคคลที่มีรายได้เป็นประจำค่ะ สำหรับข้อมูลใช้ขอสินเชื่อนะคะ จะมีดังนี้ 1. ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน 2. สเตทเมนต์ย้อนหลัง 6 เดือน รองรับ 8 ธนาคารได้แก่ กสิกรไทย กรุงไทย กรุงศรี ทหารไทย ไทยพาณิชย์ ธกส ธอส และออมสินค่ะ 3. สินเชื่อตั้งหลักให้เพิ่มเป็นวงเงินพิเศษสำหรับลูกค้าสินเชื่อตั้งหลัก เพื่อต่อยอดให้กับอนาคตสำหรับลูกค้าที่มีสินเชื่อตั้งหลักอยู่ และระหว่างการผ่อนชำระ มีเครดิตที่ดีก็จะสามารถกู้สินเชื่อนี้ได้ค่ะ สำหรับการกู้เงินผ่านออนไลน์ ครบจบในแอปเดียว ท่านสามารถกู้ได้ทุกอาชีพ ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะสำหรับยุคนี้ หากท่านใดสนใจสมัครสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ และท่านใดต้องการฝากคำถาม ก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ